นี่ครับ สำหรับแปลงผักที่ผมเฮ็ดแล้วผมปลูกแล้วนะครับ ผมแปลงนี้คือสี่แปลงนี้คือผมปลูกหอมนะครับพาพี่น้องรับชมเบิ่งก่อนนะครับก่อนสิไปเบิ่งวิธีการ เฮ็ดแปลงขึ้นแปลงนะครับแบบบ้านๆของช่องคนจนเกือกดินครับพี่น้อง ครับ อ่า ต้นหอมก็ ครับ ต้นหอมกำลังขึ้นงามนะครับพี่น้องถึงใส่ไอ้ปุ๋ยหมักไป หมู่บ้านนี่นะครับ หมู่บ้านสี่แปลงครับ ตอนนี้ ไปครับเดี๋ยวพาไปเฮ็ด สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องคนจนเกือกดินครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มี มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง วิธีการที่ผม สิเฮ็ดแปลงแปลงผักใน ฤดูแล้งนะครับพี่น้อง เฮ็ด ว่าเฮ็ดจั่งใด ผมมีอุปกรณ์พิเศษแนวใดนะครับ ก็ ให้พี่น้องเบิ่งก็มาเบิ่งกันครับว่ามีอุปกรณ์ของผมนี่มีพิเศษมีหยังแน่นะครับ อย่างแรกครับ เป็นหยังก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์พิเศษนะครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้เขาเซาใช้แล้วครับพี่น้อง เพราะว่า เขาใส่เครื่องพ่วนใส่รถไถใส่เครื่องพ่วนใส่ เครื่องตัดนะครับแต่ว่า คือผมนี่ บ่ใส่เพราะเพราะว่ามันบ่มีพี่น้อง <laughs> มีก็ต้องจ้างเขานะครับ ก็ หา อุปกรณ์พิเศษใน นำครัวเรือนเจ้าของนะครับพี่น้องนี่คืออุปกรณ์พิเศษชิ้นแรกนะครับ ชิ้นต่อไปพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ขาดครับ อุปกรณ์พิเศษ เพราะเขาใส่เศร้าใส่กันแล้วนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นอุปกรณ์พิเศษสำหรับ ที่ ผมใส่เป็นประจำนะครับ ก็ใส่แห้งจักหน่อยนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับพื้นที่ที่ผมสิเฮ็ดนะครับ นี่แหละครับ พื้นที่ที่ผมสิเฮ็ดแปลงนะครับคือผมทำการซับหญ้าออกแล้วกวาด กวาดหญ้าออกแล้วพี่น้อง <laughs> ดินบ้านกันอัน นี่ครับเป็นพื้นที่ ที่ เป็นพื้นที่เฉพาะที่ผมสิเฮ็ดเป็นแปลงผักนะครับเดี๋ยว บ้านนี้นะครับ อีกแปลงหนึ่งที่ผมปลูกไว้คือผมปลูกหอมไว้แล้วนะครับแต่ว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไว้เอามาลงคลิปให้พี่น้องนะครับช่วงนั้นติดภารกิจ เร่งด่วนนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับนี่ ถ้าเราขุดแล้วแบบนี้แล้วนะครับ บัดนี้ ตอนต่อไปก็คือเอา ปุ๋ยหมัก ขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยหมักหรือว่า ปุ๋ยคอกที่พี่น้องมีนะครับ แต่ว่าสำหรับของผมนี่คือผมหมัก ปุ๋ยหมักขี้ไก่ไว้แล้วนะครับเอามาใส่ ใส่หลายเท่าไรแห่งดีพี่น้อง พืชเฮาแห่งสิงามเร็วนะครับ ก็โรยให้ทั่วแปลงนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับ มีหลายก็ใส่หลายมีน้อยก็ใส่ซ้ำพอมีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยผมสิใส่หลายเพื่อลดการ ใส่ปุ๋ยเคมีลงนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราบ่ใส่เลยก็ได้นะครับ ถ้าธาตุอาหารเขาพอ เป็นแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือสิต้องเอาอุปกรณ์พิเศษนะครับมาเฮ็ดต่อไปนะครับ นี่ครับอุปกรณ์พิเศษ อันที่สองนะครับ จัดการครับพี่น้อง นี่ละวิธีการเทคนิคในการเฮ็ดนะครับอ้าว คือโง่ลงโค้งจังซี่พี่น้อง เหลือการขึ้นแปลงขึ้นแปลงแล้วก็สิ เก็บเศษหญ้า นะครับเฮ็ดเป็นรูปแปลง ต่อไปนะครับ ถือว่าสำเร็จความไข่ไปอีก อย่างแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ครับบัดที่นี้เราก็มาขึ้นรูปแปลงนะครับพี่น้อง ก็ใส่ อุปกรณ์พิเศษของเราคือเก่านะครับ ไปครับ เอ้า มันก็โง่ลงโค้งแนวนี้พี่น้อง <laughs> ต้องเฮ็ดให้ตรงนะครับ เฮ็ดให้ตรง เพราะว่าเวลา เฮาระบบจัดการแปลงมันก็สิ เฮ็ดง่ายนะครับ ต้องเฮ็ดให้ตรง ดัดใหม่ครับ ถือว่าพอใช้ครับ ฟังทางนี้ ฟังทางนี้พี่น้อง พูดนะทางนี้แฮงจังครับ ซื้อลงโค้งด้วยครับพี่น้อง ก็ถือว่าใส่ได้แล้วครับ พี่น้อง แต่ที่นี้เฮาก็สิมา ทำการปรับแปลงนะครับ ปรับให้เขา เสมอนะครับ เบิ่งไว้นำกันครับพี่น้อง ถึงสิบ่เลิศหรูพี่น้อง แต่ว่าก็สวยงามพอสมควรนะครับ พอที่จะปลูก พืชปลูกผักที่เฮาเพาะไว้กล้าไว้นะครับ เอามาลงแปลง ก่อนสิลงแปลงก็คือ ต้องมา ทำการรดให้ชุ่มซะก่อนนะครับ รดน้ำให้ชุ่มพี่น้อง นะครับ ก็คลิปนี้ผมสิบ่ได้พาปลูกเด้ สิพาเบิ่งวิธีเฮ็ดนะครับ ก็เสร็จสิ้นสวยงามพอสมควรนะครับสองแปลงในมื้อนี้นะครับ นี่คือแปลงหนึ่งครับ ครับสำหรับระยะของแปลงลืมบอกไปนะครับ พี่น้อง ระยะของแปลงอย่าให้เกินความกว้างอย่าให้เกิน หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ เพราะว่าเวลาเราปลูกเราดูแลนี่พืชผักเรานี่มันสิ ยื้อไปบ่ถึงพี่น้อง <laughs> แต่ว่าขั้นต่ำนี่ก็อย่าต่ำกว่า หนึ่งเมตรพี่น้อง ขั้นต่ำที่แคบสุดนี่อย่าให้แคบกว่าหนึ่งเมตรนะครับ เพราะว่ามันสิแคบเกินไปการเพาะปลูกเราก็สิ มันปลูกได้น้อยนะครับ พี่น้อง เพราะว่าอย่าให้เกินเมตรเศร้า เนาะพี่น้องเนาะ ฮะ บัดนี้ก็ ความยาวแล้วแต่อัน พื้นที่ของพี่น้องนะครับ ว่าสิเอายาวปานใดถ้ายาวยาวพูนสุดร้อยเมตรสองร้อยเมตรสามร้อยเมตร <laughs> ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ แล้วของผมนี่เฮ็ดอยู่ความยาวอยู่ที่สิบเมตรนะครับ ก็ได้สองแปลงมื้อนี้สิลง ผักต่อไปนะครับ ที่เป็นผักหยังถ้าเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ พี่น้อง ก็ กดติดตามไว้ครับ แนวใดที่ช่องคนจน เฮ็ดสำเร็จแล้วนี่สิเอามาแชร์เรื่องราวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ